กระบี่จงมา บทที่ 22 หยุดเวลา ในกระท่อมไม้ไร้ป้ายบอกชื่อหลังหนึ่งของโรงเรียน ชีจิ้งชุนนักปราชญ์สำนักคงจือกำลังนั่งศึกษาศิลปะในการเล่นหมากล้อมอยู่กับตัวเอง ไม่ได้เล่นตามรูปแบบการวางหมากที่มีชื่อเสียงซึ่งสืบทอดต่อกันมาเป็นพันปีแล้วก็ไม่ใช่การวางหมากซ้ำแบบเดิมเพื่อศึกษาเคล็ดลับของคู่แข่งอย่างในการประชันของแคว้น เขากำลังจะวางหมากสีขาวตัวหนึ่งลงไปบนกระดาน แต่แล้วก็ถอนหายใจหนึ่งครั้งหมากที่เดิมที่มีตำแหน่งการวางอยู่แล้วกลับถูกยกค้างไม่รู้จะวางตรงไหน หลังจากนักปราชญ์สำนักคงจื้อหดมือกลับตัวหมากกลับยังคงลอยค้างอยู่กลางอากาศ ห่างจากกระดาษประมาณชุ่นกว่า ชีจิ้งชุนยังคงนั่งนิ่งอย่างสำรวม ในฐานะที่เป็นอริยผู้รับผิดชอบเฝ้าพิทักษ์เมืองในรุ่นนี้ อดีตเจ้าสำนักศึกษาซานยา1ใน72สำนักศึกษาของสำนักคงจื้อ ที่ต่อให้จะถูกเนรเทศมาทำความดีลบล้างความผิดอยู่ที่นี่ ชีจิ้งชุนก็ยังคงวางตัวสมกับเป็นนักปราชญ์คงจื้อผู้ปราศจากมลทินอย่างสมเกียรติสำหรับชาวบ้านในเมืองแห่งนี้แล้วต้นไม้ใบหญ้าเติบโตและแห้งเหี่ยวช่วงเวลา 60 ปีพริบตาเดียวก็ผ่านเลยไป อาจารย์สอนหนังสือถูกเปลี่ยนมาแล้วหลายคน หน้าตาไม่เหมือนกันอายุไม่เท่ากัน มีเพียงสิ่งเดียวที่เหมือนกันอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ก็คือกลิ่นอายของบัณฑิตที่อธิบายได้ไม่ชัดเจน กลิ่นอายของความหัวโบราณเข้มงวด เคร่งขรึม แต่สรุปแล้วก็จืดชืดไร้รสชาติเหมือนกันหมดแล้วก็ไม่เคยมีใครคิดว่าอาจารย์ของโรงเรียนที่สลับสับเปลี่ยนกันไปไปมามาเหล่านั้น แท้จริงแล้วคือคนคนเดียวกัน ไม่เพียงเท่านี้เมื่อไปอยู่ในฟ้าดินที่กว้างใหญ่ไพศาลนอกเมือง ท่านฉีที่มักเก็บตัวอยู่กับบ้าน แท้จริงแล้วเคยได้ครอบครองตำแหน่งฐานะที่สูงส่ง ทั้งยังมีเวทอภินิหารที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนาทีถัดมา ดวงจิตของชีจิ้งชุนก็หลุดออกจากร่างประหนึ่งเซียนผู้สวมอาภรณ์สีขาวหิมะที่ล่องลอยจากเรือนกายอันเป็นกรงขัง หลุดพ้นจากพันธนาการมาได้ในเสี้ยววินาที แล้วจึงล่องลอยไปยังตรอกแห่งหนึ่งของเมือง เพียงแค่ชั่วพริบตาชีจิ้งชุนก็มาถึงตรอกแห่งนั้นเขาหันไปมองหญิงสาวที่นอนจมกองเลือดก่อนเป็นอันดับแรกใช่จินเจียนแห่งเขาเมคาเรือง บัดนี้3จิต7วิญญาณกำลังแกว่งไกวแหลกสลายดุจเปลวเทียนกลางลมพายุชีจิ้งชุนหยุดมองอยู่ชั่วครู่ แล้วในที่สุดเขาก็เดินมาหยุดอยู่ข้างกายคนทั้งสอง ร่างของนายน้อยแห่งนครมังกรเท่าที่สวมกวานสูงเอนมาด้านหลังเล็กน้อย เบิกตากว้างอ้าปากค้างบนใบหน้าหล่อเหลาที่ผิวพรรณขาวนวลดุจหยกนั้น มีสีหน้าซับซ้อนสลับกันอยู่ระหว่างความตื่นตะลึง คลางแคลงและสิ้นหวังเด็กหนุ่มรองเท้าแตะค้างอยู่ในท่ากระโดดสูง กระเจิญสังหารอย่างดุดันมือซ้ายกำเศษกระเบื้องชิ้นหนึ่งที่คมกริบประดุจใบมีดต่อให้เป็นช่วงเวลาคับขันที่ความเป็นความตายมีเพียงเส้นบางๆกั้นขวาง เด็กหนุ่มที่ทะยานร่างอยู่กลางอากาศก็ยังคงมีสายตาเด็ดเดี่ยว สีหน้าสงบนิ่งไม่เหมือนกับเด็กหนุ่มโง่เขลาผู้ถือกำเนิดในตรอกเล็กทรุดโทรมเติบโตขึ้นมาท่ามกลางป่าเขาเลยแม้แต่น้อย คงมีเพียงความจนใจที่ซ่อนลึกอยู่ในดวงตาเท่านั้น ที่ยังสอดคล้องกับความเป็นเด็กหนุ่มอยู่บ้าง สำหรับความจนใจเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับบัณฑิตผู้อยู่กับห้องหนังสือและโรงเรียนมานานหลายปีอีกแล้ว ก็เหมือนกับชาวนาที่ดำรงชีพอยู่ได้โดยการพึ่งพาธรรมชาติ คนหนึ่งนั่งอยู่บนผืนนาที่ดินแห้งขอดแตกระแหง เงยหน้ามองดวงอาทิตย์เจิดจ้าอารมณ์ของเขาในเวลานั้นย่อมไม่ใช่เคียดแค้นโกรธขึ้น แต่มีเพียงความจนใจและความเลื่อนลอยอย่างลึกล้ำ ในฐานะที่เป็นเจ้าของฟ้าดินแห่งนี้ชั่วคราว ชีจิ้งชุนย่อมรู้ความเป็นมาของครอบครัวเฉินผิงอันทั้งสามคนเป็นอย่างดี หรือแม้แต่ย้อนทวนไปเมื่อร้อยปีพันปีก่อนต่อให้เขาจะไม่เคยเห็นบรรพบุรุษของเด็กหนุ่มกับตาตัวเอง แต่ก็พอจะอนุมานได้คร่าวๆเหตุผลนั้นง่ายมากก็เหมือนผู้พิพากษามณฑลคนหนึ่ง ที่หากอยากรู้การสืบทอดทางชาติกำเนิดของชาวบ้านใต้การปกครองของตน แค่ไปตรวจสอบเอาจากฝ่ายครัวเรือน ที่เก็บรักษาทะเบียนสำมะโนครัวก็รู้ทุกอย่างที่ต้องการได้แล้ว เมืองเล็กแห่งนี้ผ่านการวิวัฒนาการและพัฒนามา 3,000 กว่าปีฝังรากอย่างลึกรัดพันตัดสลับแผ่กิ่งก้านสาขาขยายออกไปนอกเมืองเพราะทุกรุ่นล้วนมีบุคคลที่น่าครั่นคร้ามปรากฏอยู่หลายคน แม้จะไม่สามารถกลับคืนสู่บ้านเกิดได้อย่างสมเกียรติแต่กลับอาศัยช่องทางลับมาเลี้ยงดูตระกูลของตัวเอง สุดท้ายจึงสร้างให้เกิดสี่แซ่สิบตระกูลที่รุ่งเรืองที่สุดของเมืองในทุกวันนี้ ตระกูลของเฉินผิงอันก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นกันบรรพบุรุษของเขาก็เคยเจริญก้าวหน้า เคยใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยมาก่อน แต่หลังจากผ่านมรสุมการเปลี่ยนแปลงที่ลุ่มลุ่มดอนดอนถึงสองครั้งสองครา ในบุพแจกันสมบัติทวีปที่มีแคว้นในอาณัตินับไม่ถ้วนและมีราชวงศ์ดานดาดแห่งนี้ ตระกูลของเขาจึงค่อยๆเสื่อมถอยลงปล่อยให้ตระกูลอื่นเข้ามาแทนที่เหมือนดั่งสายน้ำไหลสู่ที่ต่ำเป็นเวลานับพันปีพอมาถึงรุ่นของบิดาเด็กหนุ่ม สายสกุลเฉินของเมืองแห่งนี้ จึงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสกุลที่ตกต่ำที่สุดของตลอดทั้งบุพแจกันสมบัติทวีป นั่นก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในดินแดนของราชสำนักต้าลีพวกเขาจึงเหมือนตระกูลที่จักรพรรดิออกพระราชโองการว่าห้ามคนในตระกูลเข้ารับราชการทุกรุ่นทุกสมัย จึงไม่มีทางที่จะฟื้นฟูตระกูลให้กลับมารุ่งเรืองได้อีกหลังจากที่ชีจิ้งชุนมาเป็นผู้ควบคุมการโคจรของค่ายกลที่นี่เวลา 60 กว่าปีที่ผ่านมาเขายึดมั่นในคำสอนของอาจารย์ที่บอกว่าสงบสุขเที่ยงธรรมไว้เสมอ ไม่เคยใช้ความชื่นชอบหรือความรังเกียจของตัวเองมาเปลี่ยนแปลงวงโคจรชะตาชีวิตของชาวบ้านในเมืองตามใจชอบ หาไม่แล้วในสายตาของบัณฑิตผู้เคยมองความชั่วร้ายเป็นศัตรูคู่แค้นคนนี้ ย่อมต้องเห็นว่าในตระกูลใหญ่มีความสกปรกโสมมอยู่มากมายและในตระกูลเล็กของตรอกเก่าโทรมก็มีความลำบากยากแค้นอยู่มากมายเช่นกันแต่เมื่อชีจิ้งชุนเลือกจะนิ่งดูดายกับสิ่งเหล่านี้เขาจึงมองเห็นว่าในตระกูลใหญ่ก็มีความจนใจเป็นของตัวเอง และในตระกูลเล็กก็มีความชั่วร้ายอยู่เช่นกัน นานวันเข้า ชีจิ้งชุนก็เป็นเหมือนรูปปั้นเทพเจ้าที่ถูกยกขึ้นหิ้งบูชา ทั้งไม่แยแสควันธูปของผู้คนที่มากราบไหว้ แล้วก็ไม่รับน้ำใจจากผู้ใด ทำเพียงแค่วางเฉยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในโลก ชีจิ้งชุนตะลึงเล็กน้อย เดินขึ้นหน้าไปหนึ่งก้าวเพ่งสายตามองไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆที่แท้แม้ภายนอกจะมองดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มผู้ยากจนที่พุ่งกระเจิญเข้ามาสังหารด้วยท่วงท่าเหี้ยมหาญหวังจะให้ฝูหนันหัวตายสถานเดียวแต่ในความเป็นจริงหากดูจากท่าทางของเขาในเวลานี้สุดท้ายแล้วมือข้างนั้นของเด็กหนุ่มคงกระแทกลงบนลำคอของฝูหนันหัวอย่างแรงทว่าเมื่อเทียบกับจุดจบของไช่จินเจียนแล้วสิ่งที่ฝูหนันหัวกำลังเผชิญนับว่าดีกว่ากันมากร่างทั้งร่างของฝูหนันหัวจะต้องปลิวไปกระแทกกับกำแพงจากนั้นก็ต้องถูกเด็กหนุ่มใช้มือข้างหนึ่งกุมลำคอเอาไว้ส่วนมืออีกข้างจี้เศษกระเบื้องไว้ตรงหน้าอกชีจิ้งชุนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมเด็กหนุ่มถึงไม่ลงมือฆ่าให้อีกฝ่ายตายไปซะนี่ถือเป็นโอกาสอันดีแล้วหากปล่อยไปอีกฝ่ายอาจกลายมาเป็นภัยร้ายไม่รู้จบสิ้นในภายหลังชีจิ้งชุนคือนักปราชญ์ผู้รักษาระเบียบและมารยาทอย่างเคร่งครัดก็จริงแต่กลับไม่ได้เคร่งในกฎแบบตายตัวเหมือนนักปราชญ์คร่ำครึที่ดีแต่โครงศีรษะแล้วเอาแต่พลิกค้นตำราเท่านั้นสำหรับคนอย่างฝูหนันหัวไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ฐานกระดูกหรือนิสัยใจคอเขาล้วนคุ้นเคยเป็นอย่างดีต่อให้วันนี้ยามอยู่ในตรอกอีกฝ่ายจะยอมวางความแค้นลงชั่วคราวเพราะถูกเด็กหนุ่มข่มขู่แต่เรื่องนี้จะต้องกลายมาเป็นความอัปยศยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้น้อยครั้งตลอดชีวิตของชายหนุ่มผู้นี้จะบอกว่าเป็นมารในใจที่ขัดขวางการฝึกตนของเขาก็ยังไม่เกินไปเมื่อถึงเวลานั้นคนที่จะคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กหนุ่มอาจไม่ใช่ตัวของฝูหนันหัวเองแต่จะเป็นคนทั้งนครมังกรเท่านายแห่งทะเลทักษิณแทนที่ชีจิ้งชุนมาขัดขวางไม่ให้เด็กหนุ่มฆ่าคนติดต่อกันย่อมเป็นเพราะมีใจที่เห็นแก่ตัวแต่ที่มากกว่านั้นคือใจที่เห็นแก่ความยุติธรรมตอนนี้ตลอดทั้งเมืองเป็นเหมือนเครื่องปั้นชิ้นหนึ่งที่มีรอยร้าวลามไปทั่วสักวันย่อมต้องระเบิดแตกชีจิ้งชุนจำเป็นต้องชะลอช่วงเวลาที่ไม่อาจแก้ไขนี้เอาไว้เพื่อที่จะจัดการปูทางถอยให้กับคนจำนวนมากขึ้นทางที่ดีที่สุดคือสามารถส่งมอบไปให้กับมือของอาจารย์หลวนช่างตีเหล็กผู้นั้นอย่างมั่นคงประคับประคองช่วงเวลา60 ปีสุดท้ายไว้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาพอถึงจะทำให้ผู้คนช่ำชื่นกันทั่วหน้าได้บ้างคนบนเขาได้รับโชควาสนาคนล่างเขาได้มีชีวิตที่ปลอดภัยต้องรู้ว่าด้วยความเคยชินของคนส่วนใหญ่ในอดีตทุกครั้งที่เส้นทางพังทลายใหม่เข้ามาแทนที่เก่าวาสนาผุดขึ้นรอบทิศช่วงเวลาแห่งการช่วงชิงความเป็นอมตะเช่นนี้ความเป็นความตายของมดตัวเล็กนับร้อยนับพันตรงตีนเขาไม่อาจนับเป็นอะไรได้เลยความโหดเหี้ยมไร้ปราณีของตระกูลเชื้อพระวงศ์ในโลกมนุษย์เมื่อเปรียบเทียบกับการเสียสละของวิธียิ่งใหญ่ที่นักพรตหลายคนเลื่อมใสศรัทธาแล้วกลับไม่มีค่าพอให้พูดถึงเลยแม้แต่น้อยชีจิ้งชุนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะอำพรางกายไว้อย่างเงียบเชียบฟ้าดินกลับมาเคลื่อนโคจรราบรื่นไร้อุปสรรคอีกครั้งภาพเหตุการณ์ที่เวลาหยุดนิ่งก่อนหน้านี้พลันแตกออกอย่างไร้สำเนียงในที่สุดมือของเด็กหนุ่มก็กระแทกลงบนลำคอของฝูหนันหัวอย่างแรงฝ่ายหลังศีรษะสายโอนเอ็นถูกพละกำลังมหาศาลผลักให้เซไปกระแทกกับผนังของตรอกเด็กหนุ่มที่เท้าเหยียบพื้นดินอีกครั้งพุ่งเข้าประชิดตัวอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วก่อนจะสอกใส่หน้าท้องของฝูหนันหัวฝูหนันหัวยังไม่ทันยืนได้มั่นคง ศอกของเด็กหนุ่มก็แทบจะทำให้เขาสำลักน้ำดีที่ตีตื้นขึ้นมาในลำคอต้องงอตัวลงตามสัญชาตญาณมือข้างหนึ่งของเด็กหนุ่มบีบคอฝูหนันหัวอีกข้างหนึ่งถือเศษกระเบื้องจี้ไว้ตรงหน้าท้องของคุณชายสวมกวานสูงท่านนี้ฝูหนันหัวจินตนาการไม่ออกเลยว่าเหตุใดเด็กหนุ่มผอมแห้งที่เตี้ยกว่าตนหนึ่งช่วงศีรษะถึงมีพละกำลังมหาศาลเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแหลมคมและเยียบเย็นของเศษกระเบื้องตรงหน้าท้องที่ทำให้นายน้อยนครมังกรเฒ่าสัมผัสได้ถึงความตายที่คืบคลานเข้ามาใกล้อีกครั้งเพียงแค่ช่องว่างเล็กๆก็อาจพาเขาไปอยู่ห่างอีกโลกหนึ่งฝูหนันหัวย่อมไม่รู้ว่าพลังแฝงร้ายที่สิ้นสุดที่ปะทะออกมาจากเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องขึ้นเขาเข้าป่าลึกตามหาสมุนไพรตั้งแต่เล็กเพราะความยึดมั่นถือมั่นในบางอย่างที่รุนแรงยิ่งกว่าความหวังให้ตัวเองมีชีวิตรอดนั้นน่าตะลึงมากแค่ไหนเมื่อเด็กชายกินสมุนไพรผิดแล้วล้มลงกลางตรอกความเจ็บปวดรวดร้าวที่ทำให้ร่างของเขาดิ้นทุรนทุรายไปมาเพราะความยึดมั่นถือมั่นนั้นแท้ๆที่ทำให้เด็กชายซึ่งเดิมทีควรเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนพยายามพาตัวเองกลับบ้านแม้จะต้องคลานไปก็ต้องเอาสมุนไพรช่วยชีวิตตะกร้านั้นกลับไปถึงบ้านให้จงได้ภายหลังไม่ว่าจะเป็นการตัดฟืนเผาถ่านเผาเครื่องปั้นขึ้นรูปเครื่องปั้นขุดดินชิมโคลนและอื่นๆไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ทดสอบพละกำลังกายและความอดทนของเด็กหนุ่มหากอยู่นอกเมืองฝูหนันหัวแค่ไร้เวทลับของตระกูลเซียนเล็กน้อยก็สามารถบดขยี้เด็กหนุ่มได้ร้อยคนพันคนแต่เมื่อต้องมาช่วงชิงความเป็นความตายอยู่ในเมืองแห่งนี้เขาก็แทบไม่ต่างจากคนที่โชคดีสิ้นสุดจนเตะแผ่นเหล็กเข้าเต็มเท้าฝูหนันหัวถูกความเจ็บปวดและความอัปยศจู่โจมเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงกันเขาที่เลือดขึ้นหน้าจึงเอ่ยด้วยสีหน้าดุดันเจ้าฆ่าข้าเจ้าก็ต้องตายเหมือนกันเจ้าไม่ฆ่าข้าก็ยังหนีไม่พ้นความตายอยู่ดีเจ้าเด็กสวะคราวนี้เจ้าตายแน่เฉินผิงอันเงยหน้าขึ้นน้อยๆสายตาจับจ้องชายหนุ่มที่สีหน้าบ้าคลั่งเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่อยากฆ่าเจ้าข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นต่อกันเพียงแต่เจ้าคิดจะทำร้ายข้าข้าจึงต้องเอาคืนเท่านั้นฝูหนันหัวสยะยิ้มดุร้ายเจ้าเด็กสวะคนอย่างเจ้าก็คู่ควรจะยกเหตุผลมาพูดกับข้าฝูหนันหัวงั้นหรือเขาแผดเสียงตะเบงเจ้าคู่ควรงั้นหรือเฉินผิงอันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามว่าเจ้าจะต้องฆ่าข้าให้ได้เลยใช่ไหมเมื่อฝูหนันหัวมองดวงตาทั้งคู่ของเด็กหนุ่มผิวดำเกรียมเขาก็พลันสงบสติอารมณ์ลงได้ฝูหนันหัวถูกบีบคอจนหน้าแดงก่ำแต่ไม่นานสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเขียวแล้วก็กลายเป็นม่วงอันที่จริงเด็กหนุ่มยังไม่ได้เพิ่มน้ำหนักลงไปที่นิ้วทั้งห้าเลยด้วยซ้ำแต่แค่นี้ก็มากพอที่จะทำให้ชายหนุ่มแข็งแรงคนหนึ่งหายใจไม่ออกตายแล้วฝูหนันหัวกล่าวอย่างยากลำบากถ้าข้าบอกว่าจะไม่ฆ่าเจ้าเจ้าจะเชื่อหรือไม่เขาดิ้นรนอย่างรุนแรงแต่แทบจะเวลาเดียวกันนั้นเด็กหนุ่มพลันเพิ่มแรงกดที่มือทำให้มือข้างหนึ่งของฝูหนันหัวที่นิ้วทั้งห้าขยับเบาๆตกลงอย่างสิ้นเรี่ยวแรงเฉินผิงอันส่ายหน้าฝูหนันหัวยิ่งหูตาร่าลายแม้ใจปรารถนาจะตบศีรษะของเจ้าเด็กสวะผู้นี้ให้ระเบิดตายไป แต่กลับพยายามวางสีหน้าให้ดูเป็นมิตรมากที่สุดแล้วเอ่ยเสริมอีกหนึ่งประโยคหากข้าสาบานต่อฟ้าและคนอย่างพวกเราไม่สามารถเอ่ยคำสาบานได้พล่อยๆหรอกนะฝูหนันหัวออกอุบายการตั้งปณิธานของศาสนาพุทธและการสาบานในใจของนักพรตเต๋ามีพลังการพันธนาการที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงแต่เห็นได้ชัดว่าฝูหนันหัวพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นต่อให้เขาสาบานแต่ก็เป็นเพียงคำสาบานปากเปล่าหาใช่คำสาบานในใจที่รุนแรงตามคำบอกว่าไม่เขียนตัวอักษรแต่กลับสลักตรึงอยู่ในใจดังนั้นหลังจบเรื่องเขาจะทำตามหรือไม่ก็ดูที่อารมณ์ของเขาอย่างเดียวเท่านั้นอีกอย่างการสาบานในใจของคนที่ฝึกตนใช่ว่าจะไม่มีวิธีคลายคำสาบานเสียเลยเพียงแต่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนมากหน่อยเท่านั้นส่วนค่าตอบแทนจะมีราคาเท่าไรก็ล้วนเกี่ยวข้องกับขอบเขตของนักพรตว่าสูงหรือต่ำเกี่ยวข้องกับใจความที่สาบานว่าหนักหรือเบาแต่คาดไม่ถึงว่าเด็กหนุ่มรองเท้าแตะกลับยังคงส่ายหน้าฝูหนันหัวที่เริ่มหายใจยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆหมดสิ้นเรี่ยวแรงที่จะต่อรองเสียแล้วจู่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเลื่อนลอยจะต้องตายแล้วหรือตายด้วยน้ำมือของสวะชั้นต่ำคนหนึ่งไม่ต่างจากชายจินเจียนที่น่าสงสารผู้นั้นถ้าอย่างนั้นหากข่าวร้ายนี้แพร่ไปถึงนครมังกรเท่าเขาจะกลายมาเป็นตัวตลกของคนทั้งเมืองหรือเปล่าเขายังถึงขั้นไม่มีโอกาสยื่นมือออกไปแตะกลไกลับบนเข็มขัดหยกตรงเอวด้วยซ้ำเข็มขัดหยกขาวที่รัดไว้ตรงเอวเขาแท้จริงแล้วสร้างมาจากแก่นดวงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของมังกรดินตัวหนึ่งพอได้แล้วน้ำเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของคนทั้งสองสำหรับฝูหนันหัวแล้วเสียงนี้ดุจเสียงจากสวงสวรรค์เพียงแต่ว่าเขาหมดสติไปพอดีจึงไม่แน่ใจว่าตัวเองหูฝาดไปเองหรือไม่ส่วนเฉินผิงอันนั้นหันหน้ากลับไปด้านหลังด้วยความตะลึงงันผลกลับกลายเป็นว่าเขาเห็นท่านฉีที่ทั้งร่างเรืองแสงหิมะขาวโพลนดุจภาพมายาล่องลอยฝ่ายหลังเพียงยิ้มบางๆไม่เอ่ยคำใดสายตาของเฉินผิงอันกลับคืนสู่ความเด็ดเดี่ยวอีกครั้งนิ้วทั้งห้าของมือขวายังคงไม่คลายออกจากลำคอของอีกฝ่ายชีจิ้งชุนไม่มีโทสะกับความหวังดีที่ถูกปฏิเสธแล้วก็ไม่มีความชื่นชมเมื่อเห็นคนที่มีความสามารถน่านำไปใช้งานเขาเพียงแค่โบกชายแขนเสื้อไปทางเด็กหนุ่มรองเท้าแตะเบาๆคล้ายหยิบของชิ้นหนึ่งมาไว้ในมือพออริยสำนักของจื้อผู้นี้แบมือออกดูก็พลันหลุดหัวเราะไอสกปรกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสีดำดังน้ำหมึกที่แท้ใครบางคนได้ปลูกฝังเจตนารมณ์ลงบนร่างของเด็กหนุ่มแต่บัดนี้มันหม่นหมองไร้แสงเห็นได้ชัดว่าตายไปนานแล้วเมื่อเงยหน้ามองเด็กหนุ่มเฉินผิงอันอีกครั้งชีจิ้งชุนก็ทอดถอนใจด้วยความเสียดายเล็กน้อยมีหน้าเล่าท่านอาจารย์ถึงบอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ความสามารถที่โดดเด่นเป็นเพียงเรื่องรองปณิธานที่เด็ดเดี่ยวไม่คลอนแคลนต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเฉินผิงอันเจ้าได้สอนบทเรียนอีกบทหนึ่งให้ข้าแทนท่านอาจารย์เสียดายก็แต่ข้าชีจิ้งชุนในเวลานี้ไม่อาจมีโอกาสได้รับลูกศิษย์คนสุดท้ายอีกแล้วจบบทที่ 21 สรุปคำศัพท์ท้ายตอน 1. 3 จิต 7 วิญญาณ 3 จิตมีทั้งหมด 3 อย่างคือ 1. วิญญาณฟ้า 2. วิญญาณดินและ 3. วิญญาณมนุษย์ ส่วน 7 วิญญาณก็คือความรู้สึกหรืออารมณ์ทั้ง 7 อย่างชอบเกลียดเศร้า สุขกลัวรักความอยาก หรือความหวัง โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ